แบตเตอรี่ของรถ มอเตอร์ไซค์หรือว่าพวกสกูตเตอร์นะครับ มันจะมีด้วยกันทั้งหมด 5 เซลล์นะครับรถรุ่นนี้ 5 เซลล์ก็หมายถึงว่าแบตเตอรี่ 5 ก้อน 12 โวลต์ 5 ก้อน 12 5 ก็ 60 โวลต์นะครับ มี 1 2 3 4 5 อันนี้เป็นแบตเตอรี่ประเภทที่ว่า เป็นฟรี maintenance นะครับ แต่ ไอการที่ว่าฟรี maintenance เนี่ย ถ้าเราไม่เติมน้ำกลั่นเลย เราใช้ไปสักระยะหนึ่งอ่ะ มันก็จะเกิดปัญหาว่า แบตเตอรี่ เสื่อม เพราะว่าการที่ว่าเราไม่เติมน้ำกลั่นเข้าไปนะครับ มันสามารถเติมน้ำกลั่นได้นะครับ แบตเตอรี่แห้งกึ่งแห้งตัวนี้ นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้แบตเตอรี่เราเสียเราก็ มาเติมน้ำกลั่นนะครับ อันนี้ผม งัดให้ดูนะครับ มันจะมีจุดงัดอยู่ประมาณนี้ แล้วก็งัดมันขึ้นมา แล้วก็เปิดไป แล้วก็เปิดฝานี้นะครับ เปิดฝาพวกนี้ทั้งหมด ลูกนี้มี 1 2 3 4 5 6 มี 6 จุดนะ ลูกละ 6 จุด ลูกละ 6 จุดเนี่ย เราสามารถที่เปิดฝาตรงนี้ออกมา แล้วก็ นำน้ำกลั่นที่เราเตรียมไว้ครับ เราเตรียมไว้ดูดน้ำกลั่นมานะครับ ดูดน้ำกลั่นด้วยสลิงนะครับ แล้วก็นำมาเติมณจุดนี้ ทุกจุดนะครับ เติมทุกจุด เพื่อที่จะ เติมน้ำกลั่นเพื่อแล้วก็นำไปชาร์จแล้วก็มาใช้งานนะครับ อันนี้ผมเติมไว้แล้วนะฮะ ผมเติมไว้หมดแล้ว หลังจากที่ผม เติมเดี๋ยวผมจะต้องปิดกลับไปแล้วก็นำไปชาร์จ แล้วก็ทดลองการใช้งานอีกรอบหนึ่ง นะครับ อันนี้เนื่องจากที่ว่าสาเหตุที่ผมมาแกะเนี่ยเพราะว่ารถใช้ไปสักระยะหนึ่ง จากแรกเลยวิ่งได้ประมาณ70 ถึง 100 โล นะครับ ก็ ด้วยเส้นทางปกติเดิมๆนะครับ ไปกับการทำงาน แต่ตอนหลังมามีระยะทางที่สั้นลง นะครับ ว่าทำไมถึง มันใช้งานได้ ระยะทางน้อยลง ทั้งที่เราก็น้ำหนักเท่าเดิม แล้วก็ระยะทางวิ่งก็เท่าเดิม ก็มาสังเกตดูที่การชาร์จที่เลเวลนะครับเลเวลตัวนี้มันจะโชว์ตรงนี้นะครับ หน้าจอนี้ นะครับ ไอตัวเลเวลตรงนี้มันเกิดการสวิงหลังจากที่เราชาร์จเต็มแล้วเราวิ่งไปสักระยะหนึ่ง ไม่ถึง 5 กิโลหรือกิโลหนึ่งยังไม่ถึงนะครับ มันเกิดการสวิงให้เราเห็นว่า เอ๊ะ แบตเตอรี่มันมีการสวิงลดขึ้นลดลงนะครับ ผมก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากแบตเตอรี่ ก็เลย ตัดสินใจว่า แกะแบตเตอรี่ดู เพราะเราใช้งานมาระยะเวลาประมาณ 4-5 เดือน นะครับ 4-5 เดือนที่เราใช้อยู่ เรายังไม่เคยเติม น้ำกลั่นเลย แต่เราใช้ รถทุกวัน นะครับ ก็ปรากฏว่าเราก็เจอ ตัวแบตเตอรี่นี้ นะครับ น้ำกลั่นแห้งนะครับ เราก็เลยทำการเติมน้ำกลั่นแล้วเดี๋ยวเราจะชาร์จแบตแล้วเราจะใช้งานต่อ แล้วก็เราจะดูว่ามันมีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ แล้วก็มันยังกลับมาใช้งานได้ดังเดิม หรือว่าระยะทางน้อยลงนะครับ แต่ที่สำคัญคือ ไอ้แบตเตอรี่เนี่ย ที่ ช่างหลายๆคนบอกว่ามันเป็นฟรี maintenance แล้วไม่ต้องไปเติมน้ำกลั่นอะไรมันเนี่ย ก็คือ ถ้าเราไม่เติมน้ำกลั่นเราจะเสียแบตก้อนนี้ไปเลยนะครับ ถ้าเราใช้สักระยะหนึ่งนะครับ ประมาณ ทั่วไปแบตเตอรี่จะอยู่ประมาณ 3 เดือน แต่เราใช้ 3-4 เดือน ถ้าเราใช้เนี่ย เราควรที่จะมีการเติมน้ำกลั่นสักครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเรายิ่งเราใช้รถทุกวัน เราควรที่จะต้องเติมน้ำกลั่นให้กับรถในช่วงระยะเวลา 3-4 เดือน หรือถ้าเราใช้รถทุกวันเราน่าจะต้องสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของระยะทางที่เราวิ่งนะครับ ว่ากี่กิโลแล้วเราต้องควรที่จะมาเติมน้ำกลั่นนี้ นะครับ แล้วเรามาติดตามกันต่อนะครับ อันนี้แค่นี้ก่อนครับ